พูดคุยกันกับคุณก๊อฟณรงค์เดช จันทรไพศาลนะคะผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์หลักทรัพย์ของบริษัทหลักทรัพย์ไอร่านะคะคุณก๊อฟสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ สวัสดีคุณหมวยครับ สวัสดีนักลงทุนทุกท่านด้วยครับ
ค่ะทุกสินทรัพย์ทั่วโลกเมื่อวานนี้ถล่มค่อนข้างแรงบางสินทรัพย์ยังไม่ฟื้นบางสินทรัพย์เริ่มฟื้นแล้วนะคะตอนนี้สถานการณ์เป็นยังไงบ้างนะคะน่าจะมีโอกาสที่มีโอกาสทรุดตัวลงไปอย่างต่อเนื่องไหมคะคุณก๊อฟประเมินยังไงบ้างคะ
คือหนึ่งเนี่ยเราเชื่อว่าภาพรวมโดยรวมเนี่ยมันยังไม่ได้เป็นลักษณะของการที่มันจบลงไปแล้วนะครับ ก็คือวันนี้มันอาจจะมีจังหวะของการ rebound ได้นะครับ แล้วก็เราจะเห็นภาพของการที่ตลาดเองจะมีการลักษณะของการปรับพอร์ตการลงทุนในช่วงนี้นะครับ ได้สักประมาณ 1-2 อาทิตย์นี้ อาจจะจบจริงๆเนี่ยอาจจะเห็นในช่วงของกลางเดือนนี้ไม่ก็ในช่วงของสิ้นเดือนก็จะเริ่มรู้แล้วว่าน่าจะมีการปรับพอร์ตกันเสร็จแล้วนะครับเราเชื่อว่าหลักๆเลยเนี่ยที่ภาพของตลาดเมื่อวานนี้ที่ปรับตัวลงมาแรงมันมีด้วยกัน2เหตุผลนะครับเหตุผลแรกคือการ กังวลนะครับในเรื่องของ เศรษฐกิจสหรัฐที่มันชะลอตัวลงเร็วกว่าที่ตลาดคาดการณ์เอาไว้นะครับซึ่งมันก็เป็นเหตุผลที่ทำให้ตลาดก็กลับไปมองอีกว่าเฟดน่าจะต้องมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยลงค่อนข้างที่จะเร็วมากกว่าที่ตลาดคาดนะครับซึ่งทำให้กองทุนส่วนใหญ่เนี่ยนะครับหรือว่าตัวของนักลงทุนในที่เป็นส่วนของ global เองเนี่ยเขาก็มองว่าเอ๊ะแบบนี้เองมันก็ต้องรีบขายตัว risky asset ออกไปแล้วก็รีบนะฮะเข้าไปซื้อตัวของบอนด์นะครับหรือว่าพวกของตลาดตราสารหนี้ต่างๆเนี่ยมันทำให้ตัวบอนด์ยิวมันปรับตัวลดมาเร็วมากแล้วก็แห่ขายออกไปนะขณะที่มันมีอีกหลายๆตัวของกองทุนเองที่มันเปิดใหม่ในช่วงของต้นปี 67 นี้เนี่ยเรามาไล่ซื้อหุ้นสหรัฐก็ดีหุ้นญี่ปุ่นก็ดีเนี่ยพอมาถึงตลาดพอมัน action ร่วงลงมาเนี่ยนะครับมันก็เป็นลักษณะของการที่เริ่มขาดทุนแล้วก็ต้องมีการ cut ออกไปหรือโดน force ออกมาฉะนั้นเมื่อวานเนี่ยภาพมันเลยดูค่อนข้างที่จะมีความรุนแรงมากในเกือบทุกสินทรัพย์ นะครับอีกประเด็นนึงคือเรื่องของการเกิดrecession เนี่ยหรือภาวะเศรษฐกิจถดถอยเนี่ย เผอิญว่าตัวของ ตัวเลขแรงงานที่ออกมาเนี่ยค่อนข้างเรียกว่าดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่ละนะครับแล้วก็ถ้ามาพิจารณาดูกฎของชามเองเนี่ยเขาบอกว่าเอ๊ะถ้าเกิดว่าเราเอาตัวเส้นค่าเฉลี่ยนะครับ
ค่ะ
3 เดือนนะของตัวเลขตลาดแรงงานเนี่ยนะครับมาพลอตนะและหาความแตกต่างระหว่างตัวของจุดต่ำสุดในรอบ 12 เดือนที่ผ่านมากับ จากปัจจุบันเนี่ยถ้าเกิดว่ามันห่างกันเกิน 0.5% เนี่ยนะครับมันมีโอกาสค่อนข้างสูงที่เศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยมันจะเกิดภาวะเศรษฐกิจถดถอย
ค่ะ
ซึ่งเมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาเนี่ยตัวเลขตัวของอัตราการว่างงานของสหรัฐเองเนี่ยมันเด้งขึ้นมาอยู่แถบ4บริเวณโซน 4.3% ซึ่งมันทำให้ค่าเนี่ยมันเด้งสูงเกินกว่า 0.5% ละ ก็เลยเกิดความกังวลไปอีกนะฮะคือมันอาจจะถูกต้องหรือไม่ถูกต้องก็ได้ในรอบนี้นะครับเพราะ แต่ว่ามันก็สร้างความกังวลได้เพราะว่าในรอบที่ผ่านมาตั้งแต่ปี 1970 จนถึงณปัจจุบันเนี่ย กฎของชามเนี่ยถูกมาโดยตลอดนะแต่โอเคนะครับมาจนถึงณปัจจุบันนี้มันมีเรื่องของการทำ
ค่ะ
QE ขึ้นมานะครับมันมีเรื่องของการอัดสภาพคล่องเข้ามามันอาจจะทำให้ทฤษฎีนี้เนี่ยผมเชื่อว่ามันก็คงลดน้ำหนักเนี่ยมันคงลดน้อยลงแต่อย่างไรก็ตามมันก็เป็นสัญญาณเตือนอีกอันหนึ่งที่เพิ่มเข้ามาหลังจากที่เราเห็นภาวะที่เรียกว่า inverted yield curve ไปแล้วตั้งแต่ช่วงก่อนหน้าไปตั้งนานแล้ว ฉะนั้นเนี่ยพอมันมีปัจจัยนี้เข้ามาด้วยมันก็เลยสร้างความกระตุ้นความกังวลนะครับก็เลยทำให้ภาพตลาดเนี่ยต้องมีการปรับพอร์ตแล้วนะฮะไอตัว risky asset อาจจะไม่อยู่แล้วนะครับแล้วก็ดึงวิ่งไปหาตัวของ bond yield แทนนะครับมันก็เป็นภาพทำให้ตลาดมันมีความผันผวนเข้ามา VIX Index เมื่อคืนนี้ก็ดีดขึ้นไป 65 แต่ว่าเช้าก็มีจังหวะในการอ่อนตัวลงมาฉะนั้นจังหวะของการอ่อนตัวลงมาของ VIX Index ที่อ่อนมาเนี่ยมันก็เป็นภาพของการที่เรามองว่ามันเป็นแค่การ rebound เฉยๆอีกประเด็นหนึ่งที่สำคัญนะครับเรามองอีกอันหนึ่งอันนี้เมื่อกี้อันที่1ไปแล้วนะครับคือเรื่องของความกังวลในเรื่องเศรษฐกิจ สหรัฐที่จะชะลอตัวลงเร็วกว่าที่ตลาดคาดก็เลยหนุนทำให้มันมีการปรับพอร์ตแล้วก็วิ่งเข้าไปหาตัวของตราสารหนี้ครับอีกประเด็นหนึ่งก็คือว่ามันก็จะมีในเรื่องของการ revert กลับของ Japan Carry Trade นะครับคือต้องเข้าใจอย่างนี้ก่อนว่า เป็น10ปีที่ผ่านมาหรือใช้ระยะเวลานานมาก เศรษฐกิจของญี่ปุ่นเองเนี่ยอัตราดอกเบี้ยเขาอยู่ในระดับที่ค่อนข้างต่ำมากก็คือเป็นศูนย์เลยแล้วก็ยาวนานมามากนะฮะทีนี้พอขั้นตอนต่อถัดมาเนี่ยมันเริ่มเห็นว่าเงินเฟ้อของญี่ปุ่นมันเริ่มโอเคมันกลับมาแล้วดูดีมากขึ้น นะครับ ตัวของอัตราดอกเบี้ย BOJ เองก็เริ่มที่จะดึงขยับขึ้นมาเหนือศูนย์แล้วมันก็ทำให้นักลงทุนบางประเภทที่ใช้กลยุทธ์ในการ carry trade นะ carry trade ก็คือว่าไปกู้เงินจากที่ที่มันอัตราดอกเบี้ยต่ำหรือติดลบเนี่ยแล้วก็มาลงทุนใน risky assets นะครับในตัวที่มันมีอัตราดอกเบี้ยที่ระดับที่ค่อนข้างสูงหรือให้ผลตอบแทนที่สูงด้วยเพื่อจะหาความแตกต่างระหว่างตรงนี้ ทีนี้พอมันเป็นลักษณะของการที่เมื่อกี้ไปแล้วนะก็คือตัวของ BOJ มีจังหวะของการที่จะดึงอัตราดอกเบี้ยขึ้นขณะที่อัตราดอกเบี้ยของเฟดเองเนี่ยคือจะลงและจะลงเร็วคือตอนนี้ที่ตลาด กังวลคือจะลงเร็วมากจาก 5.5 จะไหลลงมาแค่
ค่ะ
2-3 เดือนตอนนี้นะครับที่ตลาดมองก็คือว่า เดือนกันยาน่าจะลงไป 0.5% เดือนพฤศจิกาลงไปอีก 0.5% แล้วก็ส่วนที่เหลือของปีตั้งแต่ธันวาไปถึงสุดท้ายเนี่ยจะลงไปเลยนะฮะทีละ 0.25% เนี่ย มันก็จะแปลว่าอัตราดอกเบี้ยเฟดจะลงเร็วมากในขณะที่อัตราดอกเบี้ยญี่ปุ่นกำลังค่อยๆขึ้นมาแล้ว การทำ carry trade เริ่มมีความได้เปรียบน้อยลงนะสิ่งที่ตลาดทำก็คือว่า เทขายหมดเลยนะครับอะไรที่เป็นที่แล้วดึงเงินกลับมาคืนตัวที่การทำcarry
ค่ะ
trade ไว้ก็คือว่าเอา reverse carry trade นะจากเดิมที่เอาเงินญี่ปุ่นออกไปนะครับเอาเงินญี่ปุ่นแล้วก็ออกไปแล้วไปลงทุนที่อื่นทำให้ค่าเงินมันอ่อนอ่อนค่าเงินเยนนะอ่อนอ่อนอ่อนเราจะเห็นว่าค่าเงินเยนที่ผ่านมาเนี่ย นะครับปรับตัว อ่อนค่าลงแบบ ต่อเนื่องนะครับ คือค่าเงินเยนเนี่ยอ่อนค่าต่อเนื่องในช่วงที่ผ่านมา
ค่ะ ค่ะเดี๋ยวเราขออนุญาตลองแชร์กราฟ
นะครับ แล้วก
มาค่ะ
็ ค่าเงินเยนที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเป็นลักษณะเทรนด์ของการที่อ่อนค่าอ่อนค่าอ่อนค่าลงไปจนถึง 162 เยนต่อดอลลาร์สหรัฐนะครับแต่พอเริ่มมีการส่งสัญญาณว่าโอเคนะจะมีภาพของการที่ปรับทิศทางแล้วนะครับจะมีภาพของการที่เยนเนี่ยจะต้อง แข็งขึ้นมาแล้วก็คือว่าตัวดอกเบี้ยเยนมันเริ่มดึงขึ้นมาแล้วมันก็ทำให้ค่าเงินเยนเป็นจังหวะของการที่แข็งค่าเร็วมากๆนะครับ เร็วมากตรงนี้มันมาจากอะไรมันก็มาจากการปิดสถานะหรือรีบเอาเงินไปคืนรีบเอาเงินไปคืนทางฝั่งของญี่ปุ่น ฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่ตอนนี้เราดูได้สองตัวเลือกพอเราจับทั้งหมดเนี่ย2อันเราก็ดูได้2ตัวแล้วครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่ค่าเงินเยนนะครับอย่างวันนี้ที่ตลาดทั้งโลกเลยเริ่มมีจังหวะของการ rebound ขึ้นมาเราก็จะเห็นว่าไอ้ค่าเงินเยนเนี่ยวันนี้มันเริ่มที่จะฟื้นตัวขึ้นมาแล้วนะฮะจากที่มันลงไปโซน142เยนต่อดอลลาร์เนี่ยนะครับเช้านี้มันเริ่มดึงกลับขึ้นมา145นะครับแล้วมันก็เริ่มโอเคละพยายามดึงเราก็เริ่มเลยเห็นตัวของทิศทางราคาสินทรัพย์เสี่ยงในวันนี้เนี่ยมีจังหวะในการ rebound ขึ้นมาบ้าง นะครับแต่ถ้าเกิดว่าพรุ่งนี้เอาอีกแล้วกังวลอีกนะครับยังอันนี้เป็นอาจจะมีการแค่ช้อนซื้อหุ้นญี่ปุ่นที่มันลงมาแรงหุ้นญี่ปุ่นก็ดูได้เหมือนกันหุ้นญี่ปุ่นที่ลงมาแรง แล้วก็มีจังหวะของการดึงกลับ ทีนี้ถ้าสมมุติว่าเนี่ยเป็นการแค่การเล่น rebound เฉยๆก็คือช้อนซื้อเฉยๆปุ๊บสุดท้ายพอเด้งขึ้นมาปุ๊บเนี่ยซื้อคืนกลับใหม่เอามา short ขายตัวของค่าเยนคืนใหม่นะครับ ให้เยนมันแข็งค่าอีกผมว่าราคาสินทรัพย์เสี่ยงเองอ่ะมันก็มีโอกาสที่จะปรับตัวลงได้อีก step หนึ่ง นะครับฉะนั้นเบื้องต้นเองเนี่ยผมเชื่อว่าตลาดในช่วงนี้คงยังไม่จบหรอกนะครับคือยังมีโอกาสในการปรับตัวลงได้อยู่ ตรงนี้ก็เป็นแค่จังหวะของการ rebound นะเป็น technical rebound หลังจากที่มันลงมาเร็วนะครับมันก็อาจจะมีจังหวะของการช้อนซื้อหุ้นกลับญี่ปุ่นบ้างนะครับมีการปิดสถานะของฝั่งตัวค่าเงินเยนบ้างนะครับซึ่งทำให้มันเกิดการ rebound ขึ้นมาแล้วทำให้ราคาสินทรัพย์เสี่ยงมันมีการ rebound บ้างในช่วงสั้น แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยเรามองว่าจาก2เหตุผลเบื้องต้นนี้เป็นเหตุผลหลักๆเลยเนี่ยเราเชื่อว่าโอกาสที่ตลาดจะ crash ลงมาอีกรอบหนึ่งมีแต่อย่างไรก็ตามเนี่ย ถ้าเรามาพิจารณาดูจากตลาดหุ้นไทยเนี่ยผมเชื่อว่าจะ crash น้อยกว่าที่อื่น
ค่ะ
นะครับเนื่องด้วยว่าเราอะลงมาเยอะแล้วแล้วเราลงมาก่อนคนเขาถ้าเรามาพิจารณาดูตัวของตลาดญี่ปุ่นเนี่ยเราจะเห็นได้ค่อนข้างชัดว่า
เพราะว่า ค่ะ
ญี่ปุ่นเนี่ยเขาขึ้นมาโดยตลอดนะครับทำ new high ต่อเนื่องในช่วงที่ผ่านมานะฮะแล้วก็ดึงขึ้นไปเนี่ยคือทำ new high เลยนะฮะแถบบริเวณโซน 42,000 เนี่ย เพียงเวลาแค่เดือนครึ่งนะฮะตัวตลาดญี่ปุ่นเนี่ยคือปรับตัวลงมาแล้วประมาณ 27% ในขณะที่ตัวตลาดหุ้นไทยคือเร็วมากๆนะฮะ
ค่ะ
ในขณะที่ตลาดหุ้นไทยเนี่ยคือเราเรียกว่าของเราเนี่ยปรับตัวลงมาเรื่อยๆแล้วจากไฮเดิมของเราในช่วงที่ผ่านมาแถบบริเวณ 1,700 เนี่ยนะครับคือเราไหลลงมาตั้งแต่ปี 2000 ตั้งแต่ต้นปี 2023 แล้วนะครับคือประมาณปีครึ่งเนี่ยเราไหลลงมาเรื่อยๆแล้ว ฉะนั้นเนี่ยผมเชื่อว่ามันก็เลยทำให้จังหวะของการที่จะต้องกระแทกของตลาดหุ้นไทยเนี่ย มันคงไม่ได้รุนแรงเท่าคนอื่นเขานะครับ เท่าของตลาดที่มันปรับตัวขึ้นไปในช่วงที่ผ่านมา แต่ประเด็นก็คือว่า ต้องเข้าใจก่อนว่าตัวเศรษฐกิจบ้านเราเองนะครับ EPS บ้านเราเองก็ยังอ่อนแอถึงแม้ว่า downside เรา จะไม่ได้เปิดกว้าง เยอะเท่าไหร่ แต่ upside เราก็ไม่มีเหมือนกัน ฉะนั้นเวลามันลงมาปุ๊บนะครับมันก็พอลงได้ลงน้อย แต่ก็ขึ้นยากอยู่ดี ก็คือก็มันจะเป็นจังหวะของการที่มันก็ค่อนข้างที่จะเป็นลักษณะของการที่มันเหวี่ยงตัวลงได้ต่อนะครับ เพราะว่าถ้า EPS เรายังไม่มีจังหวะในการขยับขึ้นก็ไม่ดี ฉะนั้นความหวังของเศรษฐกิจบ้านเราหรือความหวังของทิศทางตลาดหุ้นไทยจะไปอยู่ที่ไหนก็ไปอยู่ที่ ให้ลงมาแล้ว EPS นะครับมันเริ่มดีขึ้น EPS ก็ต้องดูจากการประกาศผลประกอบการ ไตรมาส 2 ตรงนี้แหละว่าจะมีสัญญาณเชิงบวกหรือไม่อย่างไร นะครับซึ่งถ้าณปัจจุบันเนี่ยถ้าเราดูตัว Bloomberg Forecast เนี่ยนะครับ EPS ตลาดหุ้นไทยในปี 67 เนี่ยในช่วงของการประกาศผลประกอบการไตรมาส 2 เนี่ยมันอยู่ที่ 92.5 อยู่เลย ฉะนั้นเนี่ยมันเลยทำให้ upside มันยังไม่เปิด แต่ถ้ามันมีการขยับสมมุติประกาศผลประกอบการไตรมาส 2 ออกมาเสร็จแล้วนะครับ มีการไปขยับตัว EPS เนี่ยขึ้นมาในปีนี้นะฮะจาก 92.5 ขึ้นไป 93 94 95 อย่างเงี้ยเราก็จะเริ่มเห็นจังหวะของการที่ตลาดเนี่ยลงน้อยลงแล้ว เราก็จะค่อยๆมีจังหวะในการค่อยๆฟื้นตัวขึ้นไปในโซนด้านบนได้เหมือนกัน นะครับ แต่ถ้าเกิดว่า พิจารณาจาก technical pure เลย
ค่ะ
สิ่งที่เขาบอกก็คือว่าโอเคยังอยู่ในทิศทางที่เป็นแนวโน้มขาลงภาพ weekly นะฮะซ้ายสุดนี้ยังอยู่ในทิศทางที่เป็นแนวโน้มขาลงนะ ทำจุดต่ำสุดใหม่นะครับ MACD เนี่ยก่อนหน้านี้พยายามที่จะขึ้นไปตัดสัญญาณตัดไม่ไหววกลงมาอีกรอบหนึ่งนะครับ histogram เริ่มถ่างขึ้น นะครับ RSI แล้วก็ Stochastic ก็ยืนเหนือระดับ 50 ไม่ได้ แปลว่าทิศทางหลักก็ยังเป็นขาลง ในขณะที่ภาพที่เป็นภาพ daily เนี่ยเหวี่ยงตัวก่อนหน้านี้เริ่มพยายามอยากจะสร้างกรอบ sideway แล้วลงมาแล้วหลุดนะหลุด ฉะนั้นก็แปลว่าลงมาแล้วหลุดปุ๊บทำ low ใหม่นะ Dow Theory บอกว่าถ้าทำ low ใหม่แล้วนะครับ ก็แปลว่ามีโอกาสในการที่จะเหวี่ยงเหวี่ยงลงมาได้ต่อนะ indicator ก็สอดคล้องกันก็คือว่ารอบนี้มันตัดสัญญาณลงมา MACD เนี่ยมันตัดสัญญาณลงมาทั้งคู่เลย นะครับแล้วอยู่ใต้ศูนย์ทั้งคู่ด้วย ก็แปลว่ามีโอกาสในการที่จะต้องไหลลงมา ซึ่งถ้าจากการวัดเป้าในระยะสั้นเนี่ยนะฮะ ในกรอบ sideway นี่ถ้าหลุดลงมาเราก็ได้กรอบแถบๆบริเวณ1,240 แปลว่ามันก็มีโอกาสในการที่จะไหลลงต่อ ช่วงนี้ก็เป็นช่วง ในการแค่ rebound นะครับ เราไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้จะกลับมากังวลเรื่อง carry trade กันอีกไหม วันพรุ่งนี้จะกลับมากังวลเรื่องของ recession กันอีกไหมนะครับ ฉะนั้นในช่วงสั้นก็ต้องใช้ความว่าระมัดระวัง แล้ววันนี้เล่นก็แค่เล่น
ค่ะ
rebound เฉยๆนะครับ ขึ้นไปก็หาจังหวะในการปิดสถานะอะไรกันไปว่าไปครับ
ค่ะ คือถึงแม้ว่าตลาดบ้านเราเนี่ยจะลงมามากกว่าคนอื่นแล้วนะคะ ในก่อนหน้านี้เลยทำให้การลงของเราในรอบนี้ลงน้อยกว่าคนอื่นนะคะ ถ้าเทียบกันอย่างเช่นตลาดของญี่ปุ่นที่เขาทำจุดสูงสุดนะคะ แล้วก็เขาก็เลยลงหนักหน่อยนะคะ แต่ว่าด้วยความเสี่ยงของเศรษฐกิจถดถอยของสหรัฐนะคะ รวมไปถึงปัจจัยอื่นๆอีกเนี่ยค่ะมันมีความเป็นไปได้ที่เราอาจจะเกิดโอกาสทำจุดต่ำสุดใหม่ นะคะในช่วงครึ่งหลังนี้หรือไม่อะคะคุณก๊อฟประเมินยังไงบ้างนะคะทั้งเรื่องขององค์ประกอบอื่นๆแล้วก็ตัว Technical Pure นะคะจุดต่ำสุดของเซ็ตในปีนี้ค่ะจริงๆจะผ่านมาแล้วไหมหรือยังมีโอกาสสร้างใหม่อีกในครึ่งหลังนี้คะ
ครับ คือตอนนี้นะฮะถ้าเราดูตามกราฟเนี่ยนะฮะดูตามกราฟเลยเนี่ยจริงๆตอนนี้มันคือจุดต่ำสุดใหม่แล้ว แต่ว่านักเทคนิคในจังหวะนี้เนี่ยหรือว่าโอเคโดยรวมเนี่ยให้เข้าใจอย่างนี้ครับว่าช่วงนี้เป็นช่วงของการหาจุดต่ำสุดใหม่
หาจุดต่ำสุดใหม่ค่ะ
ฉะนั้นเนี่ย ช่วงของการหาจุดต่ำสุดใหม่ก็คือว่า พยายามจะลงอยู่แล้วก็ยังลงต่อไปเรื่อยๆจนกว่าจะเกิด reversal pattern นะครับอันนั้นน่ะพอเกิด reversal pattern แล้วเราถึงจะ confirm ได้ว่าอันนี้คือจุดต่ำสุดละของปีนี้
ค่ะ
แล้วก็มีโอกาสในการที่จะค่อยๆฟื้นตัวขึ้นไปในโซนด้านบน แต่คราวนี้มันก็ต้องดูว่า ฟื้นขึ้นไปเนี่ยผมเชื่อว่าตอนนี้ด้วยภาพรวมของเศรษฐกิจหลักๆของทั้งโลกเนี่ยมันมีความแตกต่างกันหมดเลย นะฮะ คนหนึ่งอยากที่จะลดอัตราดอกเบี้ยคนหนึ่งอยากที่จะขึ้นอัตราดอกเบี้ยคนหนึ่งทำอะไรไม่ได้นะอย่างเช่นสหรัฐเนี่ยขึ้นมาดีกำลังที่เกิดความกังวลว่าจะ recession ไหมอาจจะไม่เกิดก็ได้นะครับหรืออาจจะเกิดก็ได้ นะฮะ แต่อัตราดอกเบี้ยเนี่ยเห็นแล้วว่าจะเป็นทิศทางที่เป็นโอกาสในปรับตัวลงฉะนั้นแปลว่าอะไรแปลว่าสหรัฐเนี่ยถ้าสมมุติอัตราดอกเบี้ยนะฮะสมมุติเฟด ตัวของเฟดเรทของสหรัฐเนี่ย นะครับตอนนี้เนี่ย 5.5% นะครับ เนี่ย 5.5% ในลักษณะนี้ ถ้าตัว Fed rate ของเขาเนี่ยโอเคมันปรับตัวลงนะฮะแต่เศรษฐกิจของเขาเนี่ยมันไม่ได้เกิดภาวะเศรษฐกิจถดถอยเอาแค่ตอนนี้ผมยังไม่เรียกว่าถดถอยนะครับเรียกว่ามัน
ค่ะ
ชะลอตัวลงเร็วกว่าที่ตลาดคาดสมมุติว่าถ้ามันชะลอตัวลงเร็วกว่าที่ตลาดคาดอย่างเดียวสมมติหรือชะลอตัวลงแต่มันไม่เกิดภาวะถดถอยในขณะที่อัตราดอกเบี้ยของเขาเนี่ย มันลดลงมันก็ทำให้ เรียกว่าความตึงเครียดนะฮะหรือว่าความเข้มงวดทางการเงินมัน drop ลงนะฮะภาระต่างๆของ บริษัทต่างๆหรือต้นทุนทางการเงินของบริษัท มัน drop ลงมามันก็จะช่วยให้เขาสามารถที่บริษัทของเขาเนี่ยบริษัทในสหรัฐเนี่ยมันสามารถที่จะโอเคเริ่มเขาเรียกว่าต้นทุนทางการเงินน้อยลงแล้วก็เริ่มมี margin ที่กว้างขึ้นนะถ้าสมมติไม่เกิดภาวะเศรษฐกิจถดถอยจริงๆไอ้พวกเนี้ยจะเริ่มกลับมาทำกำไรให้ดีมากขึ้น นะครับซึ่งมันก็ทำให้ EPS ของตลาดโดยรวมมันก็ดีมากขึ้นแปลว่ารอบนี้อเมริกาลงมานะครับถ้าไม่เกิดภาวะเศรษฐกิจถดถอยจริงก็มีโอกาสนะ
ค่ะ
สมมุติตัวอเมริกาลงมาเนี่ยดาวโจนส์ลงมา ก็มีโอกาสที่ดาวโจนส์ลงมาแล้วก็ขึ้นไปทำ all time high ใหม่ได้ แต่ก็โอเคถ้าเกิดว่าลงมาปุ๊บแล้วมันเกิดภาวะเศรษฐกิจถดถอย นะครับ มันก็อาจจะทำ high ใหม่ได้ยากหน่อยนะแต่สมมุติว่ามันลงมาปุ๊บนะครับมันเกิดภาวะเศรษฐกิจถดถอย แล้วนะครับแล้ว เฟดก็อ่ะท่าเดิมอัดเงินอีกทำ QE อีก โอกาสที่อเมริกาจะขึ้นไปทำ new high ก็มีเหมือนกัน ในขณะที่ญี่ปุ่น ในขณะญี่ปุ่นเนี่ยอันนี้ก็ต้องดู นะตลาดญี่ปุ่นเองเนี่ย คือเขาขึ้นไปดีๆแล้วจากช่วงที่ผ่านมาโอ้ดูดีไว้ไปถึงตอนนี้กลายเป็นว่า เศรษฐกิจของญี่ปุ่นรวมทั้งนะครับบริษัทของญี่ปุ่นโดยรวมเนี่ยไม่ได้มีความคุ้นชินเลยกับอัตราดอกเบี้ยที่อยู่เหนือศูนย์ แต่ก่อนจะทำอะไรจะลงทุนอะไรเนี่ยไม่ต้องคิดมากละนะครับตอนนี้อ้าวลงทุนอะไรปุ๊บเริ่มละเริ่มจะต้องกังวลละอ้าวอ๋อมีภาระเรื่องดอกเบี้ยเข้ามาแหละนะครับการใช้จ่ายของภาคครัวเรือนญี่ปุ่นแต่ก่อนเนี่ยไม่อยากที่จะฝากเงินนะครับไม่อยากที่จะทำอะไรเยอะนะฮะก็
ค่ะ
spending ออกไปบ้างแม้คนญี่ปุ่นไม่ค่อย spending กันอยู่แล้วแต่ก็มีจังหวะของการ spending บ้างพอนี้อัตราดอกเบี้ยมันเริ่มขึ้นมาแล้วคนญี่ปุ่นหรือภาคครัวเรือนของญี่ปุ่นเองก็อาจจะเลือกที่ว่าฉันก็อาจจะไม่ต้อง บริโภคมากนักนะฮะมันก็ทำให้เนี่ยภาพรวมมันก็โดนตบลงมาฉะนั้นญี่ปุ่นลงมาปุ๊บอาจจะยังไม่ต้องรีบขึ้นมาทำ new high ก็ได้ นะครับก็อาจจะมีจังหวะของการเด้งๆขึ้นไปหรืออะไรบ้างแล้วเดี๋ยวอาจจะมีจังหวะในการลงต่อ
ค่ะ
เช่นเดียวกับหุ้นไทยครับหุ้นไทยที่ EPS ยังอ่อนตัวลงต่อเนื่องยังลงมาทำโลหุ้นไทยก็จะเป็นจังหวะของการซึมไปนะพอเขาโอเคเคลียร์เสร็จก็จะมี rebound ขึ้นแต่ถามว่าจะขึ้นไปทำ high ขึ้นไปเหนือ 1,700 ได้ไหมถ้าไม่มีการปรับโครงสร้างนะในเชิงของเศรษฐกิจทั้งประเทศเลย อย่าเพิ่งไปคาดหวังว่าหุ้นไทยจะไปได้ขนาดนั้นก็เป็นแค่ลงมาปุ๊บหาจุดต่ำสุดได้ก็จะค่อยๆฟื้นตัวกลับไปแบบช้าๆมันลงแบบนี้
ค่ะ
นะครับมันลงมาซึมลงมาอย่างนี้มันก็มีโอกาสนะฮะมันก็มีโอกาสที่มันจะ
ค่ะ คือ
ค่อยๆซึมขึ้นแบบช้าๆไปได้เหมือนกันแต่ก็จะเป็นแบบขึ้นช้าๆไม่ได้หวือหวาแบบถ้าหุ้นอเมริกาเนี่ยอาจจะมีจังหวะของการหวือหวามากกว่าครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
พี่อย่าลืมว่า เราก็ไม่สามารถที่จะปั๊มเงินได้นะครับได้อย่างมีประสิทธิภาพอะไรอย่างเงี้ยเหมือนกัน
อืม New Low นะคะสำหรับตลาดหุ้นไทยแต่จุดต่ำสุดเนี่ยที่จะเป็น bottom เนี่ยคือต้องหาก่อนตอนนี้เราอยู่ในช่วงของการรอจังหวะก็คือ
ใช่ครับ
downside ด้านล่างเนี่ยค่ะเราสามารถประเมิน scenario ได้ไหมคะถ้าเทคนิค pure ก็ได้จากการดูกราฟ
ครับ
อาจจะเป็น
เทคนิคเพียว
เขาเรียกว่าอะไรอะ
ครับ
time frame ที่ใหญ่หรืออะไรเงี้ยเราสามารถวัดได้ไหมคะว่าโอกาสการเกิดจุดต่ำสุดที่
ครับ
bottom มันจะลึกขนาดไหนอะคะ
ก็ตอนนี้มี2แนวครับแนวแรกเลยที่เป็นแนวรับแรกคือ
ค่ะ
1,240 อันเนี้ยเป็นแนวรับที่ลงมาเราคิดว่าโอเคมันน่าจะยืนอยู่มันน่าจะมีจังหวะในการเด้งกลับคือคล้ายๆคล้ายๆก้อนเนี้ยเนี่ยลงมาปุ๊บก็จะมีจังหวะในการเด้งแล้วก็รอเลือกทางว่าจะเป็นไงก็จะอยู่ที่ 1,240 อันนี้อันแรก
อันนี้เลือกลงแล้ว
อันที่2แปลว่าถ้า 1,240 ไม่อยู่ครับนะฮะถ้า
ไหม ค่ะ
1,240 ไม่อยู่ก็อยู่แถวๆบริเวณ 1,200 บวกลบ นะแต่อย่าลืมว่าไอ้กรอบเนี้ยนะครับเนี่ยการวัดอันเนี้ยกรอบเนี่ยกรอบทิศทางแนวโน้มขาลงอันเนี้ย นะครับมันเป็นกรอบที่ไอ้ตัวเส้นเนี่ยมัน slope เนี่ยมันปรับตัวลงต่อเนื่องแปลว่ายิ่งใช้เวลาเท่าไหร่ downside ก็ยิ่งน้อยลงเท่านั้น นะครับแต่ถ้าลงมาลงมาเร็วๆเลยทีเดียวเนี่ยอันเนี้ยอาจจะเห็นตัวของ downside ที่มันลงมาปึ้งแล้วก็อาจจะกระแทกกลับฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
ผมมองเบื้องต้นอันแรก 1,240 นะครับอีกอันนึงก็คือโซนบริเวณ 1,200 บวกลบ นะครับและอีกจุดหนึ่งที่อาจจะต้องพิจารณาเนี่ยนะครับก็คือ
ค่ะ
ภาพของ ภาพของ EPS นิดหนึ่งนะครับ อันเนี้ยนะฮะเราจะให้ดูว่า
ค่ะ
อันนี้สไลด์มันโชว์ใช่ไหมครับ
ค่ะ โชว์ค่ะ เห็นเป็น price vs value นะคะ
ครับ ครับก็จะให้ดูตรงเนี้ยนะครับว่า price นะครับก็คือตลาดกับ valuation ของมัน นะครับในเมื่อที่ผ่านมานะฮะช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเราจะเห็นว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ย EPS ของตัวของ Set Index มันก็อยู่เหวี่ยงอยู่แถบๆเนี้ยนะครับ อยู่แถบๆบริเวณ90 90 ถึง100นะมีช่วงบางช่วงที่ลงไป70กว่าบ้างตอนปี 2017 นะครับในขณะที่ปีนี้มันก็ยังอยู่ที่ประมาณโซน92นะครับแล้วก็ forecast เนี่ยต้องดูว่าในปีรวมทั้งสิ้นทั้งปีนี้จะเป็นเท่าไหร่แล้วก็ปีหน้าเป็นเท่าไหร่ประเด็นก็คือว่าถ้าเราจะเห็นว่า ถ้าเกิดว่า EPS เนี่ยมันมีสัญญาณของการเร่งขึ้นหุ้นเนี่ยมันก็จะมักจะตอบสนองในการที่ค่อยๆฟื้นตัวกลับขึ้นไป นะครับแต่ถ้า EPS มันลงเนี่ยหุ้นมันก็จะมีโอกาสในการปรับตัวลงแล้วมันก็จะสะท้อนเร็วกว่า นะครับอย่างเช่นช่วงนี้ไอ้เส้นสีฟ้าเนี่ยคือหุ้นลงเพราะ EPS เนี่ยมันฟ้องแล้วนะครับ EPS มันฟ้องแล้วว่าเดี๋ยวมันจะมีโอกาสในการปรับตัวลงนะทีนี้ตอนนี้มันก็ยังลงอยู่ถ้าเราจะรอให้หุ้นขึ้นนะครับก็ต้องรอให้มันมีสัญญาณของ EPS ตัวนี้ ให้มีจังหวะในการวกตัวขึ้นก่อน นะครับถ้า EPS ของตลาดหุ้นไทยมันเริ่มวกตัวกลับขึ้นได้เนี่ยอันนี้โอเคนะครับก็จะเริ่มเห็นจังหวะของการที่หุ้นเนี่ยมันดึงกลับขึ้นไปแล้วก็ถ้าในเชิงพื้นฐานขอให้รอตรงนี้ไปก่อนว่าจะออกมาทิศทางยังไงเพราะถ้าเราดูในเชิงของโอเคเรามาดูในเชิงของตัว valuation เนี่ย โซนเนี้ยมันก็ถือว่าเป็นโซนที่แบบโอเคมันก็ถ้าเทียบเป็น base scenario เนี่ยโซนนี้มันก็เป็นโซนที่ถูกแล้วแหละคือต่ำกว่า 1,350 คือเป็นโซนที่ซื้อได้รับได้คือหุ้นถูกอย่าเรียกว่าซื้อได้ซื้อได้เพราะว่าหุ้นมันถูกแล้วแต่มันอาจจะมีถูกกว่า นะครับแต่ถ้าเป็น worst case มากๆจริงๆตอนนี้นะครับก็คือตีไปว่าถ้า EPS เราอยู่ที่ 93 นะบวกลบแถบๆนี้เนี่ย forward PE นะครับ ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยนะเส้นตรงนี้นะครับเราเทรดแย่ที่สุดก็คือลงมาที่เส้นสีแดงนะฮะก็คือมาลบ 1.5 SD นะครับเอา 1.5 SD ตรงนี้ได้ forward PE เท่ากับ 13 เท่า คูณไปกับตัว EPS ของปีนี้ที่เราคิดว่าจะทำได้อะสมมุติว่า conservative นะฮะ 93 จุดที่แบบว่า จะเห็นภาพของเซตที่เป็นอย่างเงี้ยนะฮะก็ควรที่จะอยู่ที่ 1,210 นะครับ ฉะนั้นก็เลยมองว่า 1,240 เป็นแนวรับทางเทคนิคอันแรกนะฮะในเชิง valuation นะครับถ้า EPS ยังอยู่เท่านี้นะครับสมมุติว่าคงค้างไว้เท่านี้เลย น่าจะอยู่ที่บริเวณ 1,210 บวกลบนะมันก็ตรงกันหรือใกล้เคียงกับไอ้ตัวกราฟเนี่ยอันนี้ที่บอกเห็นไหมก็อยู่แถบบริเวณ 1,210 ตรงนี้นะครับแถบๆนี้บวกลบ ก็ดูกันว่าเป็นยังไงดู EPS ด้วยนิดนึงว่าเท่าไหร่นะครับแล้วก็ ดูความเร็วความช้าว่ามันจะมีจังหวะในการดึงกลับอะไรได้เท่าไหร่ก็ว่ากันไปนะครับ
ค่ะ ได้ค่ะ ขออนุญาตมาที่สินทรัพย์อื่นนะคะ ปิดท้ายกันในช่วงนี้สรุปคือตลาดหุ้นไทยยังมีความเสี่ยงลงต่อได้นะคะ
ครับ
แล้วอาจจะต้อง wait and see สำหรับหุ้นรายตัวนะคะ ส่วนตัวของ Set 50 นะคะ ก็ ต้องเน้นขา short ไหมคะ หรือว่ายังไงดี
SET50 ก็พอเทรดได้นะครับ เน้นเป็นฝั่ง
ค่ะ
short วันนี้ได้เปรียบมากกว่านะฮะ คือ SET50 เนี่ยเมื่อเช้าผมก็แนะนำกลยุทธ์ไป นะครับ ก็คือว่า โซนเนี้ยนะครับ ใช้เป็นว่า จริงๆเนี่ย short ได้เปรียบแต่มันลงมาแรงนะครับ ก็เอาเป็นว่าถ้า short ไม่ทันมาแล้วเนี่ย โซนบริเวณนี้ก็คือ 806 807 เนี่ยบวกลบเนี่ยเป็นจุดในการ short จุดแรก แต่ให้ short แค่ประมาณ 20% ของเงินที่จะ short ทั้งหมด อย่างเช่นอยาก short 10 สัญญา short 2 สัญญาพอ เพราะจุดในการ stop loss เนี่ยมันสูงมากนะ stop loss ของรอบนี้มันดันไปอยู่ที่ 816.6 นะครับ แปลว่าถ้าเรามา short ตรงนี้นะครับ 806 เนี่ย stop loss เรา 10 จุด มันไม่มีความได้เปรียบเท่าไหร่นะครับ ตรงนี้เราก็เลยต้องใช้วิธีว่าลด position ในการ short แทน ก็คือว่า ตรงนี้เรา short มาก่อนนะครับ 806 นี้เป็นจุดในการ short แต่ short แค่ 2 position สมมุติถ้าจะ short 10 position อีกสัก 5 position นะฮะ อีกสัก 5 position รอ short แถบ EMA 10 วันนะฮะ ก็ซึ่งจะอยู่ที่โซน813 814 อีกสัก 5 position รวมเป็น 7 นะครับ ถ้าสมมุติว่ามันขึ้นมาแล้วมันถึงจุด stop loss ก็ต้องยอม stop loss ที่ 816.6 นะฮะ stop loss ออกไป แต่เราจะไม่ได้ cut เยอะ เพราะว่า 2 position ที่เรามีตรง 806 เนี่ย มันมีนิดเดียวเอง แล้วเรามีอีกตรงอันนึงแถบ position ใหญ่ๆของเราอยู่ที่ 813 812 ฉะนั้นเนี่ยเวลา cut เนี่ย มันจะไม่เจ็บมาก สมมุติถ้ามันมีจังหวะของการกระแทกดึงกลับขึ้นไปอยู่ดี ในขณะที่ถ้ามันขึ้นไปแตะตรงนี้จริงๆนะครับ ก็คือโซน 812 813 เนี่ย แล้วมันไม่ไหว มันมีจังหวะของการวกตัวลงมา เราจะ short อีกที่เหลืออีก 3 position นะครับ ทำให้เราจะได้ทิศทางที่เป็นกรอบแนวโน้มขาลงมาจริงๆแล้วนะครับ ทีเนี้ยเวลาเราหวังปุ๊บเราหวังล่างนี้เลยนะครับ ก็คือโซน 780 ต้นทุนเฉลี่ยเราก็จะอยู่แถบๆนี้นะครับ 810 บวกลบนะครับ ซึ่ง 810 บวกลบ ถ้าลงมาจริงตรง 730 เนี่ย เราจะได้ประมาณ 30 จุด โดยที่เรา risk reward เนี่ยคือ 3 นะคือลงมา 30 แล้วก็ stop loss เนี่ยคือประมาณสัก 6 คือก็เรียกว่า risk reward ก็ประมาณ 4 เกือบประมาณ 4 ต่อ 1 นะครับ เกือบประมาณ 4 ต่อ 1 3.6 3.8 ปลายๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็เลยสร้างความได้เปรียบได้ เอากลยุทธ์มาใช้นะครับ แต่ short มีความได้เปรียบมากกว่า นี่ก็เป็นกลยุทธ์แล้วกันในการเล่นตัวของ S50 U24 ครับ
ค่ะ ขออนุญาตมาต่อที่ 2 สินทรัพย์ที่เหลือนะคะ ไปที่ทองคำก่อนค่อนข้างแข็งแกร่งถ้าเทียบกับสินทรัพย์อื่นๆนะคะ คุณก๊อฟ มองกลยุทธ์ยังไงดีคะ
ครับ
ตอนนี้ ย่อลองได้ไหมคะ
ทองคำตอนนี้เริ่ม ตอนนี้ทองคำเริ่มทำอะไรมากไม่ได้ละ ทองคำมีสัญญาณของการที่จะเตรียมปรับฐานนะ คือเป็นจังหวะของการสวิงมากกว่า คือไม่ได้ลงเยอะ โดยรวมเนี่ย ผมยังเชื่อว่าทองคำในภาพที่เป็นระยะกลางระยะยาว จะมีโอกาสขึ้นไปทำ all time high ได้ต่อนะครับ แต่ว่าภาพที่เป็นระยะสั้นเนี่ย มันเริ่มดูไม่ค่อยดีอย่างหนึ่ง ก็คือว่าจากเดิมที่เขาขึ้นมาได้ดีรอบนี้เนี่ย เขาเริ่มกลับไปต่ำกว่า EMA 10 วันอีกรอบนึงแล้วนะ คือเริ่มยืนเหนือ EMA 10 วันไม่ไหว แล้วตรงนี้มันจะมีจังหวะของการซิกแซก นะครับ คืออาจจะเด้งลงมา อาจจะมีจังหวะของการโดนลงมาตรงโซน 1,360 นะครับ หรืออาจจะเด้งกลับขึ้นไปในโซนด้านบนนี้ 2,470 ก็เป็นไปได้ ฉะนั้นในช่วงสั้นตรงนี้ทองคำต้อง swing trade มากขึ้นนะครับ คือลงมาลองได้ขึ้นไปต้องปิดนะฮะ คือมันคงจะไม่ได้เป็นแบบการแบบเล่นดีๆแล้ว คือจะมีความผันผวนมากขึ้นสำหรับตัวของทองคำ นะครับ ก็เน้นเป็นว่าลงมาแรงๆค่อยที่จะลองนะครับ แล้วถ้ามันมีจังหวะในการเด้งเนี่ยอาจจะเด้งขึ้นไปตรงนี้เนี่ยแล้วยืนเหนือ 10 วันไม่ได้สักทีเนี่ยก็เป็นจังหวะของการ short แหละ แล้วก็ลงมาปุ๊บ short ก็ต้องปิด คือทองคำจะเริ่มเล่นยากขึ้น มันมีความผันผวนมากขึ้น เริ่มไม่ค่อยเป็นเทรนด์เท่าไหร่นะครับ เริ่มเหมือนจะพักอีกรอบนึงครับ
ค่ะ ได้ค่ะ มาปิดท้ายที่บิตคอยน์เมื่อวานรูดลงมา10,000เหรียญนะคะ วันนี้ดีดขึ้นมา 6,000 เหรียญแล้วนะคะ ก็
ครับ
ตอนนี้ยังเป็นเทรนด์อะไรคะ ตรงเป็น uptrend อยู่ไหมคะ
บิตคอยเป็นต้องแบ่งหลาย time frame นะครับ ตัวบิตคอยแต่สักครู่นะครับ
ค่ะ
ตัว บิตคอย นี้ไม่อัปเดตนะแป๊บนะครับ
ค่ะ ได้ค่ะ ก็เมื่อวานนี้ช่วงรายการของเราเลยนะคะ ที่รูดลงไปประมาณ 50,000 เหรียญ แล้วก็มีแรงซื้อดันขึ้นทันทีเป็นแท่งเทียนที่เป็นไส้เลยนะคะ ก็ดันให้ราคาตอนนี้ก็ฟื้นขึ้นมา 6,000 เหรียญ แต่ว่าเป็นเรื่องปกติของบิตคอยน์ที่จะเหวี่ยงเป็นหมื่นๆเหรียญนะคะ ขึ้นทีก็หวือหวานะคะ
ครับ คือตัว Bitcoin นะปัจจุบันเนี่ยนะครับที่เขาเคลื่อนไหวเนี่ย ก็ต้องมองก่อนนะฮะ time frame ซ้ายสุดเนี่ยเป็น time frame monthly time frame monthly ตอนนี้บอกอะไรเราบอกว่าเขาบอกว่าเขาอะพักตัวอยู่ในทิศทางหลักที่เป็นแนวโน้มขาขึ้น นะครับ ก็คือเขาก็ยังเป็นโซนมันเป็นภาพของคานขาขึ้นแหละ แต่จังหวะนี้ก็เป็นจังหวะของการพักลงมา เพราะ MACD อยู่เหนือศูนย์นะครับ อยู่เหนือ Signal Line แต่ Histogram แคบลง นะครับ ขณะที่ RSI ก็ยังยืนเหนือ 50 ได้ ก็แปลว่าตรงนี้เป็นจังหวะของการพัก อาจจะเป็นเหมือนลักษณะก้อนนี้นะ สองก้อนนี้ก็ได้ คือเป็นพัก ทีนี้เรามาดูตัว weekly ต่อ weekly เนี่ยเขาบอกว่าเขาพักนะ แต่เขาพักในรูปแบบที่เรียกว่าในเชิงเทคนิคเราเรียก pattern นี้ว่า falling wedge pattern นะครับ ก็เป็นภาพของการที่แบบ คล้ายๆเหมือน เรียกว่าเอ้ยเป็นเหมือนคล้ายๆ broadening pattern นะ falling broadening pattern ก็คือว่ามันก็มีความถ่างลงมานะครับ ตัวนี้มันปรับตัวลงมาข้างล่างนี้นะโดยที่เนี่ยอยู่ในกรอบประมาณนี้นะครับ ฉะนั้นตรงนี้นะครับ มันก็เรียกว่า มันลงมาปุ๊บมันก็จะมีจังหวะในการเด้งกลับขึ้นไปได้ เพราะว่า time frame daily เนี่ยมันลงมาค่อนข้างแรงทำ low นะครับ แล้วก็อยู่ในภาวะที่เป็น oversold แหละ ก็จะมีจังหวะในการเด้ง แต่เด้งขึ้นไปปุ๊บเนี่ย ผมเชื่อว่าเดี๋ยวไปเจอมาโซน 60,000 62,000 เนี่ย เดี๋ยวก็มีจังหวะในการเป๋ลงมาอยู่ดี ฉันก็ต้องรอครับ รอให้ weekly เนี่ยเขาพักให้เสร็จเรียบร้อย เริ่ม weekly เริ่มไม่ทำ low ใหม่ ก็จะเห็นการ perform ขึ้นไปอีกรอบหนึ่ง ตอนนี้ก็คล้ายๆกับตัว เรียกว่าคล้ายๆทองคำแต่เป็นขั้นกว่า นะก็คือเหมือนกับว่าช่วงนี้มันไม่มีเทรนด์มันพักอยู่แล้วมันจะเหวี่ยงจัดหน่อยนะฮะทองคำเนี่ยเหวี่ยงแต่เหวี่ยงไม่จัดมากแต่บิตคอยน์เนี่ยจะเหวี่ยงหนักกว่าเยอะ งั้นก็เรียกว่าเล่นก็ swing trade หนาๆเลยนะครับลงมาแรงๆมันซื้อได้ขึ้นไปแรงๆปุ๊บเป็นจังหวะในการขายอยู่ดีครับก็รอขายตามแนวต้านไปลงมาตามรับก็ค่อยเป็นจังหวะในการเข้าซื้อครับ
ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะนะคะ ก็เป็นอัปเดตทุกสินทรัพย์ในวันนี้กราบขอบพระคุณคุณก๊อฟณรงค์เดชจากบริษัทหลักทรัพย์ไอร่ามากๆนะคะ ค่ะ ขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ ครับสวัสดีครับผม